สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ นี่มาให้ชมนะครับเก้าไม้มงคลกาฝากชุดเล็กนะครับ อันนี้ที่ถ่ายรอบนี้เพื่อเดี๋ยวผมจะลงใน YouTube ด้วยนะครับ นะครับ ที่เคยลงไปนะฮะ สองชุดนะครับสองชุด ชุดนี้ลูกค้าจองไว้แล้วครับ ชุดในถุงนะครับ ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับเก้าไม้มงคลกาฝากครับผม ตามที่คนเฒ่าคนแก่เราบรรพบุรุษคนไทยเราเชื่อถือมานานนะครับ นะครับว่าไม้กาฝากมีพุทธคุณนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ไม้เก้าไม้มงคลกาฝากนะฮะ ก็ มีด้วยกันนะครับ ไม้ที่หนึ่งนะครับ กาฝากรักครับผม กาฝากรัก ไม้ที่สองกาฝากมะลุมครับผม ไม้ที่สามกาฝากมะยมครับ ไม้ที่สี่กาฝากมะขามครับ มะขามนี่จะหายากนะครับ นะฮะกาฝากมะขามหายากมากครับบอกได้เลย แล้วก็ไม้ที่ห้ากาฝากกาหลงครับ กาหลงนี่ก็หายากครับ นะฮะ ไม้ที่หก กาฝากขนุนครับ แล้วก็ ไม้ที่เจ็ดกาฝากยอครับ ไม้ที่แปดกาฝากพยุง กาฝากพยุง ไม้ที่เก้ากาฝากคูณครับผม ลายนามเก้าไม้มงคลนะฮะที่คนไทยเรานะครับนิยมกันนะครับ อย่างชุดเล็กนี่ก็เอาไว้ติดตัวครับพกติดตัวได้ฮะหรือถ้าขายของก็ ไว้บนหิ้งครับผมไว้บนพานใส่พานใส่หิ้งนะครับ อาราธนา นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะเส้นกาฝากครับเห็นไหมฮะกาฝาก แล้วก็ในไม้นี่ฮะ นี่ครับอย่างนี้ยอฮะเราดูได้ ยอ แล้วอันนี้ก็กิ่งนี้น่าจะพยุงครับผมพยุง ขนุน นะครับ เก้าไม้มงคลฮะตอนนี้เหลือสองชุดนะครับ นะครับเหลือสองชุดฮะ เหลือสองชุด ท่านไหนสนใจก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้าสาม แต่ถ้า แต่ผมอยากให้ติดต่อทางเฟซมากกว่านะครับท่านจะได้ดูสินค้านะฮะ นะครับ เข้าไปดูในกลุ่มก็ได้ครับกลุ่มเก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ ในกลุ่มเฟซนะครับ และในกลุ่มเพจนะครับก็เก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์เช่นกันครับผม นะฮะ <coughs> อันนี้เพิ่ง หัดลงนะครับใน YouTube นะฮะเพิ่งลงไปไม่กี่คลิปเองนะครับอันนี้กำลังถ่ายให้ดูอยู่นะฮะเพราะเดี๋ยวก็โพสต์แล้วก็ลงในกลุ่มเช่นกันนะครับ แล้วก็ลงใน YouTube ด้วย นะครับ ตอนแรกก็หลายชุดนะฮะหกชุดเจ็ดชุดตอนนี้เหลือแค่สองนะครับเพราะชุดนี้ลูกค้าจองไว้แล้วครับ นะครับเหลือแค่สองชุดเก้าไม้มงคลกาฝากแล้วไม่ใช่กิ่งเล็กครับของผมตัดจากลำใหญ่ฮะบอกได้เลยนะครับ โอเคครับเอาสั้นๆแค่นี้แหละฮะ ขอขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับขอบคุณครับเก้าไม้มงคลกาฝากชุดเล็กครับ ฝากชื่อกลุ่มด้วยนะครับ เก้าไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์นะครับ ทั้งกลุ่มและเพจนะฮะชื่อเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวลงใน YouTube ครับผม ขอขอบพระคุณครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะเพราะเพิ่งหัดลงครับผม ขอบพระคุณครับ